สวัสดีครับ ผมสามเณร ยอห์นบอสโก กฤตัชญ์ วงศ์ชนกนันท์ ผมมาจากวัดพระคริสตกษัตริย์ สังฆมณฑลกรุงเทพ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์สามเณรใหม่ ประจำปีการศึกษา 2025 ครับ ที่ผมอยากเข้าบ้านเณรเพราะว่าตอนผมช่วยมิสซาครั้งแรก ผมเห็นคุณพ่อแต่งตัวเท่แล้วก็ตอนเขาทำพิธีมิสซา มันดูเท่ครับ ตอนช่วงแรกผมรู้สึกว่าช่วงเวลามันช้าแล้วก็คิดว่าจะออก แต่ตอนนี้ผมก็คิดว่ามันเร็วมากๆ แล้วก็สนุกมากๆครับ ผมอยากเล่นดนตรีให้เก่งไปเล่นให้วัดครับ กระแสเรียกเป็นของทุกคนครับ ขอบคุณครับ